Rapaura upara Prithvi Akasha.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งนี่ก็สกู๊ปโกจิระกันนะครับ ก็จริงๆข่าวเนี่ยมันมีมานานหลายสัปดาห์แล้ว แต่ผมเพิ่งจะมาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับหนังก็อดซิลล่าที่หลายคนบางคนชอบ บางคนก็ไม่ชอบส่วนผมเฉยๆนะครับ นั่นคือ Godzilla หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นั่นเอง Godzilla ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในหลายๆแง่เนาะ มันมีข่าวที่น่าสนใจจาก Producer เก่าที่เคยทำงานให้กับ Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับว่าถ้าเกิดหนังมันประสบความสำเร็จเนี่ย plan ที่เขาวางเอาไว้ในภาคต่อเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะในแง่ของเรื่องราวที่สานต่อเนี่ยเราผมทำไปแล้วเนาะยาวไปซีรีส์เลยนั่นคือ Godzilla The Series นะครับที่เล่าตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบ แต่ตอนนี้ก็กำลังจะเล่าถึงไคจูแต่ละตัวที่ปรากฏตัวในการ์ตูนเรื่องนั้นนะครับแต่ดูเหมือนดูจากที่เขากำลังจะทำเวอร์ชันหนังถ้าเกิดได้ทำนะรู้สึกว่าโครงเรื่องอาจจะแตกต่างจากเวอร์ชัน Godzilla The Series ประมาณหนึ่งนะครับ Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยก็ส่วนตัวนะคือตอนเด็กๆมันหนังผมดูสำเร็จกันมันก็ดูสนุกแหละสนุกประมาณนึงแต่มันก็คล้ายๆกับหนัง Rip Off Jurassic Park ประมาณหนึ่งอะไรไม่หลายอย่างมันเอามาจาก Jurassic Park นะครับเพียงแต่ Big Size ขึ้นเป็น Godzilla Iguana ซึ่งดีไซน์ของก้อนหนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยก็มีคนชอบและคนก็ไม่ชอบส่วนผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูเท่ดีนะแต่แง่หนังโดยรวมเนี่ยมันเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่สนุกแต่ไม่ใช่หนังสัตว์ประหลาดที่ดีและก็ไม่ใช่หนังก็อดซิลล่าที่ดีด้วยนะครับเพียงแต่มันดูเพลินได้เฉยมีเครื่องมือพิเศษที่ดีตามยุคตามสมัยแต่เราก็เห็นว่าหนังเนี่ยได้รับคำติพอสมควรนะครับอ่ะเรามาดูเนื้อข่าวกันเลย Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด Sequel จะพาเราไปยังเกาะสัตว์ประหลาดนะครับประมาณว่าเขามีแผนไว้ภาคต่อเนี่ยเราจะได้ไปยังเกาะสัตว์ประหลาดเลยซึ่งพูดถึงเกาะสัตว์ประหลาดเนี่ยถ้าพูดหนัง Godzilla ก็จะเป็น Monster Island ของ Godzilla ชวาใช่ไหม Destroy All Monster นะครับหรือแม้แต่ของ Godzilla The Series เองเนี่ยมันก็มีเกาะสัตว์ประหลาดเช่นกันที่ทางกองทัพดูแลแล้วจับสัตว์ประหลาดที่พวกฮีทเนี่ยจับมาได้ไปอยู่ที่นั่นนะครับในหัวข้อข่าวใน Godzilla Movie dot com The American Roland Emmerich Godzilla นะครับผู้กำกับหนัง movie หนึ่งเก้าเก้าแปด นั้นค่อนข้างได้รับคำวิจารณ์ผสมกันไปนะครับ Mixed Bag นะครับและนั่นคือส่วนของวิจารณ์แต่แทบจะทั้งหมดของแฟน Godzilla นั้นไม่ชอบหนัง Godzilla เวอร์ชันนี้เอาซะเลยนะครับอารมณ์ประมาณว่าอ่ะมันคือหนังสัตว์ประหลาดที่ดีแต่ไม่ใช่หนัง Godzilla นั่นเอง และด้วยความที่อ่ะคำวิจารณ์ก็ไม่ดีรายได้มันก็ได้กำไรบ้างแหละแต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จดังที่อ่าไตรสตาร์ต้องการนะครับ นั่นจะไม่แผนที่อ่าจะมีภาคต่อหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ ก็ที่บอกไปก็อดซิลล่าซีรีส์เนี่ยเหมือนพัฒนาร่วมกันไงก็เลยได้ทำต่อแต่ตัวหนังนั้นไม่นะครับ ก็บอกว่าจากการสัมภาษณ์ล่าสุดของอะไรเนี่ย Yahoo ยังมีคนใช้ Yahoo อยู่อีกเหรอ Producer ดีนดีอะไรดีนเดฟลินนะครับถ้าผิวขออภัยนะครับ เขาได้เปิดเผยว่า จริงๆแผนสำหรับหนังก็อดซิลล่าหนึ่งเก้าเก้าแปดภาคต่อเนี่ยจะพาเราไปยังเกาะสัตว์ประหลาดนะครับ แล้ว เขาจะเปลี่ยนให้ตัวก็อดซิลล่าหรือซิล่าเนี่ย มีความเป็นฮีโร่มากขึ้นมากกว่าจะเป็นกิ้งก่าอีกัวน่ากลายพันธุ์ที่ต้องการจะเอาตัวรอดอะไรแบบนั้นซึ่งมันก็เหมือนกับก็อดซิลล่าซีรีส์แหละที่เขาอัปเปลี่ยน ให้ตัวลูกของตัวก็อดซิลล่าไอตัวจูเนียร์เนี่ยเปลี่ยนจากแบบกิ้งก่าสัญชาตญาณดิบเนี่ยกลายเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งนะครับที่เห็นนี่แล้วกลายเป็นคิดว่าเป็นพ่อแม่แล้วมันก็ตามติดไปทุกที่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเขาทำต่อเนี่ยเขาจะเอาโครงเรื่องจาก The Series มาใช้เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นคำพูดเขาเลยมั้ง เขาบอกว่าอะไรเนี่ยอันนี้แปลสดๆเลยนะครับ เราต้องการให้ก็อดซิลล่าเนี่ยไม่ใช่ทั้งตัวดีหรือตัวร้ายก็ anti-hero สไตล์ MonsterVerse นะมั้ง มันเป็นเพียงแค่สัตว์ที่ต้องการจะขยายพันธุ์ ที่มันเป็นศัตรูพวกเราเพราะว่าไอ้ความสามารถการขยายพันธุ์นี่แหละที่มันเสี่ยงต่อความอยู่รอดของมนุษยชาตินะครับ เขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับการสร้างก็อดซิลล่าแบบนี้ขึ้นมานะครับ และไม่บอกคนดูตรงๆว่าเขาควรจะรู้สึกไงกับตัวละครก็อดซิลล่าตัวนี้น่าจะมาถึงภาคแรก เราอยากจะไปยังเกาะสัตว์ประหลาด ซึ่งใน Original Godzilla Movie ก็น่าจะมาถึงโชวะนะครับ ก็อดซิลล่าเนี่ยเริ่มจากการเป็นสัตว์ประหลาดตัวร้ายก่อนแล้วค่อยกลายเป็นฮีโร่ ในช่วงที่เกาะสัตว์ประหลาดเนี่ยถูกพูดถึงนะครับ ก็อาจจะหมายถึงก็ในก็อดซิลล่าโชวะเนี่ยมันก็เริ่มจากการเป็นตัวร้ายก่อนใช่ไหมและพอถึงภาค Destroy All Monsters เนี่ยก็อดซิลล่ามันก็เริ่มขยายความเป็นแบบฮีโร่มากขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับถึงเอาจริง Destroy All Monsters ก็อดซิลล่ามันก็แค่ถูกควบคุมจากทั้งเอเลี่ยนแล้วก็มนุษย์ด้วยนะ ตัว Producer ยังพูดติดตลกว่าเขามีการ พี ที เอส ดี จากการทำงานในก้อนหนึ่งเก้าเก้าแปดด้วย และไม่ค่อยอยากจะดูหนังก็อดซิลล่าของเวอร์ชันแกเรธ เอ็ดเวิร์ดนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเหมือนแบบยังไงทำนานมันลำบากตอนทำอย่างเก้าเก้าแปดจนไม่กล้าดูของ MonsterVerse แล้วมั้งนะ อ่ะอันนี้มีซอสนะครับก็คือแหล่งที่มาจาก Yahoo อ๋อเขาเป็น Producer หนังหลายเรื่องอยู่นะนะเป็น Producer ของ Godzilla ภาคแรก Stargate ด้วยก็ของ Roland Emmerich Rocky สาม แล้วก็ Will Smith เวอร์ชันของ ไอ ดี โฟร์ สอง เพราะว่า Will Smith นั้นแกไม่ได้กลับมาใน ไอ ดี โฟร์ นะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสั้นๆ ด้วยความที่มันก็เป็นการพูดถึงในอดีตเนาะ Producer หนังเก่าๆก็มาเหมือนแบบพูดถึงว่าเออมันก็ควรจะมีภาคต่อแต่สุดท้ายหนังมันก็ไม่ได้ตามที่เขาหวังนะครับ ก็ไม่แปลกเอาฉีกก็อดซิลล่าสักไกลลิบเลยนะครับ คือแฟนๆก็อดซิลล่าก็ไม่ชอบขนาดคนสวมชุดยางก็อดซิลล่าเฮเซอย่างเคนปาชิโร่ซาซึมะเท่าที่จำได้เขาเดินจากโรงเลยนะ ประมาณว่าแบบนี้ไม่ใช่ก็อดซิลล่าอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงคิดว่าถ้าเกิดหนังก็อตหนึ่งก็แปะไปต่อเนี่ย ประเด็นเกี่ยวกับเกาะสัตว์ประหลาดเปลี่ยนจากก็อตให้จากตัวแบบกึ่งๆร้ายนิดหน่อยเนี่ยเป็นสัตว์เอาตัวรอดกลายเป็นตัวดีเหมือนก็อดซิลล่าซีรีส์เนี่ยคิดว่ามันจะ work ไหมสักตัวมันก็น่าจะ work แหละถ้าเขาตีความก็อดซิลล่าออกมาให้ดีตั้งแต่แรกนะ <laughs> ให้มันแบบถูกใจตั้งแต่แรกมันก็ดีไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็จากไปก็มาโปรโมทนะครับด้วยความที่ช่องผมเนี่ยเปิดระบบสมัครสมาชิกเดือนห้าสิบบาทต่อเดือนแต่จะชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับคลิปนี้ก็เป็น Early Access เช่นกันถ้าใครดูก็ได้ดูก่อนนะครับได้สมัครนะ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามแล้วก็สมัครกันมานะครับ แล้วก็เหมือนเดิม fan fiction นะครับถ้าใครตามคลิปผมมาตลอดก็จะรู้ว่าผมนั้นแต่ง fan fiction แนวฮาเลมโนบิตะนะครับเป็นแนวผมชอบมาตั้งนานแล้วผมก็แต่งไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ไม่จบสักเรื่องผมก็ผุดเรื่องใหม่มาหลายต่อหลายเรื่องแล้วล่าสุดก็ผุดขึ้นมาอีกแล้วนะครับโนบิตะ crossover กับชินคาเมนไรเดอร์ช่วงที่กำลังเป็นกระแสอยู่ ผมเองก็ถึงแม้จะไม่ชอบอะไรชินคาเมนไรเดอร์แต่ผมคิดว่าโครงเรื่องของมันน่าสนใจอยู่แบบวัตถุดิบของมันเนี่ยน่าสนใจอยู่ก็เลยนำมา crossover กับ ไอ เอส ด้วย Infinite Stratos อนิเมะที่หลายคนน่าจะลืมไปแล้วผมเองก็ไม่ได้ชอบเรื่องนี้อะไรขนาดนั้น โดยเฉพาะอิจิกะนั้นเกลียดมากแต่เรื่องนี้ character design สาวๆนั้นโคตรเด็ดโคตรชอบนะครับ ก็เลยนำมาแต่งเลยอะไรแบบนั้นเนาะถ้าใครสนใจก็ไปอ่านกันได้นะครับในเว็บดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ